เก็บเห็ดขายอีกคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ๆเฒ่าๆ เราก็เอาขาเอาดอกมันไปขาย หวานก็พอมีให้ได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตุมุติมิ บางป่ามันก็วายแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอาแนมเห็นเด็กดอกเห็ดดอกหนึ่งงะขึ้นมาเห็ดเสียไปไส <laughs> โอ้ย แดดเนาะ แดด แดดเฮ็ดให้ตาบ่เห็นหุงนั่นจ้ะ สองดอกสวยๆเลย ปิดหูก่อน <laughs> ไป ได้อีกหนึ่งดอกนะคะ อันนี้ก็เบิ่ง กลางคืนมันติดลบเห็ดมันก็สิทรงเป็นบ่งามปานใดพี่น้อง แต่ก็ขายได้ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นหยังคือมาเก็บตอนแลง ปกติเก็บตอนเช้า มันจะเบิ่งป่ามันก็สิซุ่มกว่านี้ แต่ว่ายายฉิมมาเก็บตอนแลง เพราะว่าเราเก็บแล้วเอาไปขายเลย เก็บตอนเช้าแล้วเก็บเห็ดเบอร์หนึ่งเบอร์สองไปมันซ้ำหมดพี่น้อง ก็เลยเออเก็บตอนแลงนี่ล่ะ ตอนเช้าไปเก็บหมากไม้เอา ย่างมาก็เกือบสิเตะเห็ดพี่น้อง ดอกตุมุอยู่ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ พันธุ์นี้เขาเอิ้นมัน เอ่อ โกยวูตัตตีเนาะ herkutatti อีกหัวดำๆนั่นจะเป็น mäntytatti มีสองพันธุ์ ป่าแห้งเห็ดกะเฒ่าหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ขาใหญ่แท้ล่ะดอกนี่ ขาใหญ่แท้ล่ะ <laughs> ได้ขายอยู่เด้อจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี่ขาบ่งาม หึ ขาเขาอยู่ไส งัดก่อนเด้อพี่น้อง หาหม่องงัดก่อน โอ้โห ขาก็งามอยู่จ้ะ แต่ว่าดอกเขาบ่งาม ไม่เป็นไรขายได้นะคะ สิเต็มถังแล้วนี่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เลาะไปเลาะมาสิ นั่นอะไร ดอกนี้สวยอยู่จ้า โอ้ย พี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้มาขึ้นลี้แท้ ขึ้นลี้อยู่ใต้ง่าไม้ สิได้หัวเห็ดบ่นี่ สิได้หัวเห็ดบ่นี่ โอ้ย งัด งัด งัดเอา งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด แดดร่มลมตกเราก็อยู่ในป่าเห็ดคือเก่า คือสวยงามแท้ล่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งจ้ะ อุ้ย ตายละ ขาวอวบขาวจั๊วะเลยนะเธอ ขออนุญาตงัดก่อนเด้อพี่น้อง งัดขามันก่อน เอ้ยยะ สวย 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 สวยอีหลีแม่เอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า สวยอยู่นะจ๊ะ อ๋อ อีกสองดอกพี่น้อง ดอกนี่ก็เบอร์สาม ดอกนี้ก็เบอร์สามพี่น้อง เห็ดเฒ่าแล้ว พู้นอีกดอกหนึ่ง ไปเบิ่งก่อน โอ้ย ดอกนี้ก็สวยเด้อพี่น้องเด้อ แน่นปึกเลยนะคะ ขาใหญ่ขาอวบ ได้แต่เบอร์สามจ้า โอ้ย เธอ คือขึ้นอยู่กลางถนนคักแท้ บ่ย้านคนเหยียบหัวบ่คะ โอ้ย มามามา เมือบ้านนำกัน แหมนะ ขึ้นอยู่กลางถนนเลย ฉันก็ขับรถไปขับรถมาอยู่สองรอบนี่ ไม่เหยียบหัวแปก็บุญแล้วเนี่ย อืม เนาะ วันนี้เราไปอยู่ด้วยกันจ้า ดอกนี้คือสวยแท้พี่น้อง ขาวจั๊วะเลยจ้า เห็ดก็ยังขึ้นคือเก่าล่ะเด้อพี่น้อง เก็บคือเก่าจ้า เก็บเห็ดสลับกับเก็บผลไม้ขาย เห็ดขึ้นหลายแฮง ได้สามดอกแล้ว ดอกตะมุตะมิพี่น้องจ๋า ป่าใดคนบ่เข้ามันก็จะขึ้น ดอกงามจ้ะ ก็เก็บซุมื้อ ขึ้นซุมื้อจ้ะพี่น้องจ้า ละเบิ่งเอาเด้อ พุ้นน่ะ คู่แฝด คู่แฝด ดอกหนึ่งเน่า ดอกหนึ่งสวยนะคะทุกคน เก็บเห็ดคือเก่าจ้า ไปเก็บต่อ ดอกตะมุตะมิ ตาฮักแท้ล่ะ เฮ็ดพะวออยู่ หัวบานเวอร์ โอ้ย หัวหลุดอีกแล้วพี่น้อง หัวเน่านะคะ หัวหลุดอีกแล้ว เห็ดขึ้นอยู่ริมทางย่างในป่าพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่บานเพอเวอร์ แมงเจาะแล้วนะคะ ได้ขาเด้อดอก ดงเห็ดแม่พี่น้อง เอ้า เมื่อเช้าก็เห็นมีคนมาจอดรถว่าแม่นเขาเจ้ามาเก็บเห็ด เขาเจ้ามาหยังหั่นน่ะ เห็ดคือบานพูวูพีวีอยู่ งงเด้บาดนี้ <laughs> อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ เฒ่าแล้ว ขาได้ไหม ขาบ่ได้ โอ้ย ละเบิ่งเห็ดน้ำหมากคือสวยแท้ เอาก่อนเด้อ ได้เห็ดน้ำหมากก็ยังดี อุ้ย สองดอกนี่แม่พี่น้อง คือหัวดำสวยแท้ มาเบิ่งจ้ะ หัวดำสวยขึ้นเฮี้ยงกัน ลองซอง โอ้ย สวยงามมากเลยจ้า เลาะป่า ป่านี้เห็ดดอกสีดำเด้อพี่น้อง คนมองไม่เห็น ได้สามดอกแล้วตรงนี้ นี่ สี่ดอก ห้าดอก เก็บวางไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไล่ตัดขา หกดอก เจ็ดดอกน้อยๆ แปดดอกเฒ่า โอ้ย อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้แม่เจ้า เบิ่งพู้นน่ะจ้ะ สวยงาม สวยงามอีหลี ดอกบักใหญ่หนึ่ง แม่กับลูก เกิดมาแม่กับลูกเด้อนี่ อยู่ไสอีก โอ้ยหนักพายโซนเลย พี่น้องฟังเสียงฝนเด้อจ้ะ มื้อเช้านี่เข้าป่าไปเก็บหมากไม้กับเก็บเห็ด ตอนแลงตอนบ่ายนี่ฝนตก ตกตั้งแต่บ่ายสามพี่น้องจ๋า ฉ่ำมากๆเลยถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อเห็ดมันสิออกคักออกแน่พี่น้องเอ้ย สิพาเก็บเห็ดอีกแล้วนี่เห็นบ่จ้ะ ฝนตกแบบนี้น่ะ ป่าเปียกป่าฉ่ำนะเห็ดขึ้นบักยึงบักยืดพี่น้องจ๋า ยายฉิมก็สิพาเลาะป่าเห็ดซุมื้ออีกแล้ว โอ้ย ตายแล้วจ้ะ มื้อนี้ไปเก็บมาได้หน่อยหนึ่งนะคะ อืม เพราะว่าเราเก็บหมากไม้เนาะตอนเช้าอะ เก็บบลูเบอร์รี่ ขายบลูเบอร์รี่ได้หกสิบสองยูโรนะคะ ขายเห็ด ขายเห็ดได้ประมาณ เอ่อ สิบเก้ายูโรจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าป่ามันแห้ง เห็ดขึ้นซุมื้อ แต่ว่ามื้อใดป่าแห้งเราก็สิได้แบบเห็ดเบอร์หนึ่งน้อย ส่วนมากสิได้ตั้งแต่เห็ดเฒ่าเนาะ เห็ดเฒ่าก็มันก็บ่ค่อยน้ำหนัก มันก็บ่ค่อยมีราคา มันหนักอยู่แต่มันบ่ค่อยมีราคา แต่ว่าก็ได้ค่าน้ำมันรถพี่น้องจ๋า เอาอีกสองมื้อมาเบิ่งกันเด้อ มื้ออื่นก็ไปเก็บคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ายายฉิมก็อาจจะรออีกสองมื้อ เพราะว่าฝนตกมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แดดออกพี่น้องเอ้ย บัดนี้เห็ดสิขึ้นมายึงมายืดเลยจ้ะ เราไปพ้อกันในป่าเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ